ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชน แฟนรายการปลัดแรมโบ้เขี้ยวมัน และกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการไอ้เถงหักคอ ผมมณฑล ชาติสุวรรณผู้ดำเนินรายการส่งกระจายเสียงมายังพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั่วราชอาณาจักร และก็ทั่วโลก มีเอกสารหลักฐานที่ประชาชนส่งจดหมายมารวบรวมไว้เป็นเล่มครับ ใกล้เม็ดเลว จากนั้นก็เอาประสบการณ์จากเจ้าพนักงานปกครองไปเป็นกรรมการปฏิรูปการเมืองออกพระราชบัญญัติ ที่เกี่ยวข้องกับประชาชน เช่นพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ 2540 ข้อดูคำพิพากษาข้อดูการสอบสวนข้อพนักงานสอบสวนข้อดูเรื่องราวที่ขังค้างในทำเนียบรัฐบาลผู้ว่าราชการจังหวัดกระทรวงต่างๆทั่วราชอาณาจักร โดยอำนาจของประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3คนเรายังโม้อีกมากับทันทีเคารพ แล้วก็เพราะว่าโมนี่เจ้าบ้านเจ้าช่องที่เขารักความเป็นธรรมก็ยอมรับ พวกที่โมและไม่ยอมรับคือพวกข้าราชการ โดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตุลาการอัยการ นายพล พลเอกนี่ พวกนี้มันบอกว่ากูโม่แล้วกูจะมาเป็นใหญ่ได้ยังไง <laughs> เลยปล่อยให้ไอ้พวกลิงหรือไอ้พวกลิวโลโมตาม เช่นเป็นตอนว่ามันบอกว่าคุณเป็นใครเป็นแค่ร้อยเอก ผู้หมวด มาทำคุยเหนือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยังไงนานพอพูดออกมามันจะมองมาปัญญาควายโมขี้เม็ด <laughs> ด้วยพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ ได้ พระราชทานยศป้องกันจังหวัดตรังหัวหน้ากรกรมนชื่อนายมณฑลชาติสุวรรณเป็นชั้นยศนายหมวดเอก <laughs> มันรู้ไหมนายหมวดเอกแปลว่าอะไรพันเอกนายวรการบัญชา คือพอมันโหมขี้เม่นเราให้ฉลาดมันไม่ฉลาดเพราะมันอากาศดีเสียแล้วไอ้ยศดาลินไอ้เปรตด้วยไอ้เจ้าพอปักเต็ด ผมไม่เคยได้ยินเลยตำแหน่งของกูนี่ตั้งแต่ผมเกิดมา มึงมัวแต่หนังท่วมขี้ไอ้ปี้พันตำรวจตัวมึงตะเบกกูเนี่ย ตกใจกับตาดีก็ คนไทยเราถ้าไม่สู้เหมือไม่ใหญ่มัน ยอมอ่ะ โดยเฉพาะพวกข้าราชการมาเล่นประชาชนเป็นฐานโทษนะโทษลองท่านโทษลองท่าน เมื่อก่อนเนี่ยผมรับราชการไม่นี่นะครับทุกที่ว่าการอำเภอประชาชนไปติดต่อราชการทอดเกลือก ผมไปอยู่ท่าล่างปี 2529 ปลายปี ชาวบ้านทอดเกลือก นายอำเภอไม่อยู่พอบอกประกาศเลยยึดอำนาจ ประกาศอำเภอถลาง ต่อไปนี้ประชาชนในฐานะท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เป็นใหญ่ในแผ่นดินขึ้นอำเภอไม่ต้องถอดรองเท้าอีกต่อไปลงชื่อ นายมณฑลชาติสุวรรณรักษาการตอนนั้นยังไม่ได้ยศที <laughs> นายอำเภอถลาง เจ้าบ้านตบมือกันกล่าวเลยบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าว้าวร้อยเหลวร้อยเหลวปลัดเราพระบาใหญ่ย่อมาก็เรียกกูตายโอ้พลเลย ไอ้พระนายสุวรรณรัตน์ลูกปลัดพวงมันใช้อยู่เนอะ <laughs> มันข้อโตกันโตกันทุกปีคนพี่อะไรกูยังข้อให้ปีเว้นปี ผลงานดีเด่นลักษณะผู้นำดีเด่นยังยอมข้อปีเว้นปีลูกปลัดกันทั่วมหาดไทยลูกรัฐมนตรีพวง ทุกปีเป็นรอกคันเลยผมท้าว่าเอาทำทุเรียนไม่ให้มีหนามหรือทำแตงโมไม่ให้มีเม็ดไม้พระนาย <laughs> มันเดินพูดผลใช่ไหมครับจันดีครับ เพราะฉะนั้นคนไทยคนใต้นี่นะครับที่ไหว้ฉลาดนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้าน เพราะว่าถ้าคนไทยคนใต้คนปักใต้คนตามพลลึงศิริธรรมนาครไม่ฉลาดก็ไม่เหลือกปลัดแรมโบ้นายม้วนเองเป็นสมาชิกวุฒิสภา102,985 คะแนนครับ จนไอ้พวก ที่มันบุลลี่ผม <laughs> ร้องเรียนนายมณฑลเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย ผมไปจอยวัดหน้าเพิ่มลาบแม่ง กูเป็นเมื่อไรวะกลางก้อนกูได้แค่คะแนนเนี่ยผมทำเงียบไม่เที่ยงไร พอกูลงไม่มึงบอกว่า คัดคุณสมบัติว่าวาสนาคุณไม่มีลาภแล้วติดร่างผลให้มือแม่ครับ เพราะฉะนั้นพวกที่โมขี้เม้นนี่เราต้องพูดกันในนัก เช่นแรกคนจุมพร เป็นถึงพ่อกับลูกเจ้าเรียนจบปริญญา แพ่โมไอ้ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอนเงินไปให้ตั้ง102 ล้าน เพราะไม่ข้อหมากี่ข้อ12 บาท มันนั้นใจดำเลยพี่น้อง ปรากฏว่า102 ล้านบาทนะครับ ถูกหลอกให้โอนไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางตำรวจไซเบอร์เราก็ได้พิจารณาแล้ว กำลังจะพอรู้แล้วว่ามีใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเร็วตามเมื่อเอาคืนให้ได้ไหม พวกพี่นี่มันรู้ช่องว่างของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน 2542 ที่ผมมีส่วนอยู่ขณะที่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรที่มีนายสุทัศน์เงินหมื่นเชิญผมไป สุทัศน์เงินหมื่นสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ลูกตินยาตาย เห็นไหมครับสาธิครับ คนมันโหมก็เพราะถูกหลอกถูกหลอกเพราะตัวเองมีแพร่ไม้ ที่ว่าการอำเภอทะล่างกลายเป็นช่อพ่อวัวดอ ช่อพ่อเหยียดแหมมเขียนไว้ชัดเลยครับที่ริมกำแพงและที่ป้าย ตำรวจไปชนไอ้พวกเมาถอมตายขาถีต้องทบชาวบ้านรู้ว่ามันต้องการหนีต้องการใช้กัน เรื่องก็โอ้ละพอผู้บัญชาการมณฑลทหารบก 42 ผู้หวาภูเก็ตลำมวยนี่ทุกวันนี้คดีไม่มีใครตามเลยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภากินเงินเดือนแพงอีตาย มีลูกก็เป็น8 คนต่อ1 คน มันไม่ทำงานเลยพี่น้องที่เราเป็นมาเบื้องหน้าเบื้องล่างมันต้องทืบลึก <laughs> ที่จังหวัดตรังผู้พิพากษาปลอม <laughs> ลอกเงินไปรอกทราบลานเงินอย่ากวักเด็ก เอาตำแหน่งผู้พิพากษาทุบจบไป หมูหรือชาลาดอะคนตายเรา กินแต่หมูย่าง <laughs> อ๋อหรือชวนหลีกภัยไม่เคยโกงแม้แต่สลึงเดียว ผมได้แหละมึงเชื่อเบื่อแกบอกแล้วเอา พอแกบอกได้มึงเชื่อเพรบรัตแรมโบ้บอกนี่เป็นอดีตเลขาธิการสมาคมยอมยกน้ำหนักสมัครเล่นเองประเทศไทยคนตายคนเดียวดิได้เหรียญทองโอลิมปิก4 เหรียญชนะเลิศยุวชนเอเชียไอ้วอลเลย์บอลมึงเจียเกือบตายมึงได้ที่15 16 17นี่กูได้เหรียญทองโอลิมปิกมึงย่อมั้งเลขาธิการสมาคม ไปย่อไอ้ส้มยศ ผุงปัดม่วงก็ยิกออกอยู่แล้วพลเอกประวิตรยิกแล้วฟุตบอลแพงที่ได้โอ้สมาคมยกน้ำหนักได้ไปที่พกลานจากการไฟฟ้าไฟผลิตปรำกันอับจับ ได้เหรียญทองบ้าน ใครเป็นเลขาธิการหมายความว่าอย่างไงฮะ <laughs> หมอขี้แม่นรู้จักแต่เทพไทยเทพพงศ์นอทอเทพไทยเทพพงศ์นอทอถาวรเสนเอี่ยมนอทอไอ้ลูกหมี <laughs> พวกมันดีรับไม่ได้เกี่ยวการเลือกตั้ง ไม่ได้เกี่ยวการซื้อเสียงคนละเรื่อง มันเป็นเรื่องของนายกอบจบอกพวกว่ามั่งหลายแหละหมูเพื่อคนก่อนเราเลือกเมียคนค่ายยาบาที่ปรึกษารัฐมนตรีนี่ผลการสอบสวนอยู่ไหนนี่แต่ทำไมคุณไม่จับบาและสภาผู้แทนราษฎรศึกษาสอบสวนรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมก็เลยด่ามันนะมึงรู้ไหมรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ร่างสามคนเร็วหุ้ยมือเคย มันว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณเอาไอ้เปรตเนี่ยมึงอ่านมั้งนะ <laughs> นี่กำลังเล่นงาน ไม่เชื่อแล้วนี่แหละเอกราชเป็นเป้ากับสันติกรบ ดูเอแม้อัยการร้องเรียนทุกอัยการลูกผีสั่งให้ไม่ฟ้อง ไอ้มาเฟียยาบา แถวภาคอีสาน บุรีรัมย์ เสร็จแล้วอัยการลูกผีรับเงินไป4 ล้าน ไอ้นายทุนมาเฟียบอกเอารับเงิน4 ล้านแล้วทำไมไม่ฟ้องชาวบ้าน8 คนแล้วเป็นแพะผมจะได้ปลอดภัย อัยการลูกผีโกรธ ลูกผีคนหนึ่งมาเป็นประธานศาลปกครอง ยำไม่ให้ผู้ใดเกิดอัยการแกไม่ยอมแม่มานิสิทธิผลเลยว่าปลัดแล้วจะเอายังไงวรพจน์วิษณุพิษจะช่วยได้ไหมผู้ว่าช่วยอยากสักนิดเลยบอกว่ามันอ้างว่ากับบีปากราชทุกทุดเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยด่ามันมั่งไอ้นี่ไปเลี้ยงชาลอกมันอยู่นี่ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดให้รื้อโรงแรมดีเอทัศซอยร่วมฤดี สร้างตั้งแต่ม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรสร้างลือไปใน60 วันคสช.อยู่ หนังกับค่อยอยู่ ป้านี่2,000ว่าวันแล้วรัฐมนตรีหัวเด้งรัฐมนตรีมาเลยไม่ทำไรพื้น พอผมว่าไอ้ข้าเชียบอกโอ้คุณนี่อย่าก้าวร้าวรัฐมนตรีระวังหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทพี่มึงเลยนั้นละเมิดคำพิพากษาศาลสูงสุดนะไม่ปฏิบัติตามและที่สำคัญคือปปช.ไม่ยอมชี้มูลคนอนุญาตโรงแรมเถื่อน2,000 ล้าน ชื่ออภิรักษ์โกษโยธิน เนี่ยว่าเจ้าเบาๆและน้ำกลางบ้านและไม่ท่วมก็เลยสวัสดีครับ